อ่ะพี่น้องครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ลงมะม่วงนะฮะแล้วก็เอากล้วยมาแซมนะครับนี่ฮะอันนี้ปลูกตามพี่บัตรแนะนำมาเลยนะพี่บัตรสมบัติอาณาจักรกล้วยเนื่องจากว่ามะม่วงที่นี่ผมปลูกระยะห่างประมาณ8ถึง10 เมตรนะฮะ8ถึง10 เมตร เพราะนั้นมันจะมีช่องว่างใส่กล้วยได้สองต้นพอดีนะฮะใส่กล้วยได้สองต้นพอดี บางหนอนี่ฮะบางหน่อนี่หักมุกยักษ์นะฮะบางหน่อที่ขุดมาเลย ก็ไม่มีเวลาได้ชำแล้วนะฮะก็เอามาลงแปลงแบบนี้เลยนะครับ หน่อที่ขุดมาเลยเขาก็จะตัดยอดมาพร้อมแบบนี้เลยนะฮะส่วนหน่อที่ชำหน่อที่ชำท่านก็จะเห็นนะฮะว่ามีใบ แล้วถามผมว่าทำไมผมไม่ตัดใบออกทั้งหมด อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของพี่สมบัติเหมือนกัน พี่บัตรบอกว่าไม่ต้องตัดใบออกหมดหรอก ตัดแค่หูให้ตัดแค่ให้เหลือหูนะฮะเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเห็นชัดๆแบบนี้เนี่ยฮะตัดแค่นี้พอว่างั้นที่ผมปักไม้จริง ๆ แล้วเนี่ย เนื่องจากว่าเราไม่มีแนวกันลม เราก็เลยเอาไม้มาช่วยผูกกล้วยไว้สักนิดหนึ่งก่อนนะฮะเราไม่มีแนวกันลมเลย จริง ๆ ที่เห็นเนี่ยนะฮะปลูกตรงนะครับ ปลูกตรงแต่ปักไม้ไม่ตรง มันก็เลยดูเฉไปเฉมานะฮะไม่ซีเรียสเพราะว่ามะม่วงนะปลูกตรงอยู่แล้วนะฮะแต่กล้วยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็แทงหน่อซ้ายขวา แทงหน่อซ้ายขวาอยู่อย่างนี้นะฮะคงจะดูตรงต่อไปไม่ได้นะฮะเขาก็จะแทงหน่ออยู่อย่างนี้แหละนะครับ นี่นะ ให้เห็นนะครับ นี่ฮะเกษตรริมกรุง บางนาตราดกม34เห็นไหมฮะนั่นปั๊มปตทกม34นะฮะนี่ฮะขาออกจากกรุงเทพนะฮะอยู่ซ้ายมือเลย เลยตลาดนำไทยเนี่ยภาพที่ท่านเห็นตรงนี้เป็นตลาดนำไทยนะฮะเลยตลาดนำไทยมาปุ๊บก็เจอสวนเราเลยเนี่ยฮะเนี่ยฮะทั้งหมดเนี่ยแปลงที่เราทำกันอยู่เนี่ยฮะเป็นแปลงสวนที่เราทำกันอยู่เลยเห็นไหมฮะทั้งหมดนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ปรับที่เยอะเลยนู่นข้างหลังทางนู้นนะฮะข้างหลังทางนู้นไปทางต้นไม้ทางนู้นนะเป็นศูนย์อุตสาหกรรมเวลโกรกม35นะฮะแปลงก็จะต่อเนื่องกันไปแบบนี้เลยนะฮะที่เขียวๆต้นไม้อยู่กระถินอะไรพวกนี้นะฮะยังไม่ได้ปรับต่อนะฮะวันนี้2วันนี้แบ็คโฮพักก่อน นู่นแบ็คโฮไปจอดอยู่นู่นเลยนู่นอยู่ตรงหมู่บ้านนะฮะข้างหลังก็จะทำเป็นหมู่บ้านนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็เป็นคอนโดเพิ่มนะฮะแต่ตรงเนี้ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยประมาณ200ไร่นะฮะนั่นแหละครับ ยาวไปนู่นเลย นู่นแหละครับสุดเห็นไหมฮะเห็นรถขาวๆวิ่งไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสุดทาง แล้วก็นู่นไปต่อถนนบางนาตราดนู่นเลยนะฮะ เนี่ยฮะทั้งหมดนี่แหละครับ ทั้งหมดเลยใช่ใช่ ประมาณ200ไร่นะครับ ปลูกเล่นๆกัน เอาสนุกสนุกนะฮะแต่ตอนนี้ รอระบบน้ำต้องเรียนกันตรงๆแบบนี้ก่อน อาจจะมีบางต้น นะฮะอาจจะมีบางต้นน้อยใจ แต่เราพยายามจะคุยกับต้นไม้ทุกต้นว่าสู้ๆนะลูกนะ สู้ๆตอนนี้ให้น้ำฝน มาช่วยสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะรอเรา ตั้งใจว่าจะทำระบบบาดาล แล้วก็เราก็จะมีขุด คลองไส้ไก่ ตลอดที่เหมือนกัน นะฮะนี่ฮะ ไม่มีฟางก็คลุมด้วยแกลบไปก่อนแบบนี้แหละ นะฮะ ฉีกทุกทฤษฎีนะครับท่านที่ใช้ทฤษฎีใดก็ตามนะครับอย่ามาว่าผมนะครับเพราะว่า ผมคนบ้า นะฮะ ผมคนบ้าทำเกษตรแบบบ้าๆอย่างนี้แหละนะฮะเกษตรริมกรุงนะฮะ อาจจะไม่มีทฤษฎีใดที่ตรงเลยก็ได้นะฮะแต่ ผมเชื่อมั่นว่าไม้ทุกต้น น่าจะรอด นะฮะ น่าจะรอดสำหรับแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงเก็บรวบรวมสายพันธุ์กล้วย นะครับแล้วเนี่ยเห็นไหมช่องว่างๆห่างๆแบบนี้อีก เดี๋ยวมีฝรั่งมีเสาวรสมีทับทิม นะครับ โอ้สนุกกันใหญ่ นะนี่ ตรงนี้จะเป็นถนนในแปลงเลยนะถนนในแปลง และนี่ฮะ มีคลองแบบนี้คลองไส้ไก่ลงไปตรงนู้นก็จะเป็นนั่นนะฮะตรงนั้นนะที่จะทำเป็นสระน้ำ นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปแล้วกัน นี่ฮะตอนนี้ก็ปรับทางนี้นี่ปรับทั้งหมดแล้วตรงหลังปั๊มปรับยาวเลย ตรงนี้เราจะทำเป็นแปลง ทานตะวัน นะฮะตอนนี้เราปลูกทานตะวันไว้วันนี้ได้ประมาณ2ไร่เอง ไม่ไหวอะ แดดร้อนมากๆนะฮะได้ประมาณ2ไร่ปลูก ผมตั้งใจว่าจะเอาทานตะวันแล้วก็ จะเอาข้าวโพดมาหยอดด้วย ดีไหมพี่น้องว่าดีไหม ข้าวโพดเทียนดีไหม หรือจะเป็น ที่เขากินแบบฝักสดอะ อะไรอะ ทับทิมสยาม ไวท์เพิร์ลอะไรพวกเนี้ย นี่ฮะเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ แล้วก็จะมีหนองน้ำเนี่ยรับอยู่ตรงนี้จะมีหนองน้ำรับ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆตรงนี้ก็ อาจจะเป็นน้ำต้นทุนของเราก่อนนะครับ เนี่ยฮะ แหนเต็มเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเอา ลูกปลาตะเพียนมาปล่อยไว้สักหน่อย เขาจะได้กินแหนนะแต่ที่นี่เป็นแหล่งปลาสลิดอ่ะเดี๋ยวต้องหาลูกปลาสลิดมาวางเอามาลงไว้ด้วย นี่ฮะเห็นไหมฮะ นู่นนะยาวไปเลย นะครับ ยาวไปจนสุดที่เลย ถ้ากะพื้นที่น่าจะประมาณ3 ไร่ได้ ที่จะทำเป็นบ่อน้ำตรงเนี้ย เนี่ยฮะยาวอ่ะมันยาว นะฮะ ปลาธรรมชาติมีไหมมีแน่นอนฮะ <laughs> มี น่าจะมีเยอะด้วยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นมีคนมาหาฮะแต่ตอนนี้ตั้งแต่เรามาทำสวนแล้วก็ เราก็แจ้งเขาให้ทราบนะฮะข้างหลังนะฮะจะเป็นแบบคล้ายๆสระเก็บน้ำเลยตรงนั้นนะฮะ เนี่ยถ้าไม่มีจริงๆนะฮะผมอาจจะต้องทำ เพราะว่าเนี่ยเรามีสายไฟพร้อมฮะ สายไฟ3เฟสพร้อมเลย เห็นไหมฮะ สายไฟ3เฟสมีหม้อแปลงของตัวเองพร้อม ทุกอย่างไม่มีปัญหา เดินหน้า ได้เลยแหละนะครับ เนี่ยฮะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ ว่าเกษตรริมกรุง กำลังถือกำเนิดนะครับอาจจะไม่ตรงกับทฤษฎีการเกษตรใดๆนะครับ ก็ต้องขออภัยนะฮะท่านกูรูทั้งหลายด้วยนะครับ ผมเองก็มาในลักษณะของคนอยากทำเกษตร นะครับ แล้วก็มาขอ ทำสวนที่เนี่ยพูดง่ายๆมาขอเจ้าของที่ทำสวนเลยแหละ พอดีเจ้าของที่แกอยากกินมะม่วงแกก็เลยบอกว่าปลูกมะม่วงให้แกหน่อย เอ้าก็ยินดีนะครับแล้วผมก็ขอว่าผมจะปลูกพวก พืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัวส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ เนื่องจากว่าเวลาฤดูฝนเนี่ยน้ำท่วมที่ไหนก็ตามนะฮะเราเองจำเป็นจะต้องมีเมล็ดพันธุ์ไปแจกพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากเลย ปีหนึ่งก็ประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก East West Seed หรือสอนแดงเนี่ยฮะ ผมซื้อจำนวนหนึ่ง สอนแดงก็แถมให้อีกจำนวนหนึ่งให้ผมเอาไปแจกเลยหมายว่าถ้าสมมติผมซื้อ10,000ศรแดงก็ให้มาอีก10,000ด้วย เมล็ดพันธุ์นะ เอาไปแจก เพราะนั้นถ้าเกิดเราผลิตเมล็ดพันธุ์ได้เองอ่ะจากนี้ไปเราก็ จะมี การลดต้นทุน นะครับ ลดต้นทุนแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ไปแจกพี่น้องเกษตรกรได้ นะ นี่ฮะเห็นไหม อุ้ยสนุกมาทำเกษตรที่นี่สนุก คือออกจากกรุงเทพหน่อยเดียวเองไงเกษตรริมกรุงอ่ะ นะชื่อเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวเก็บเต็นท์กันละ